คุณผู้ชมฮะไปดูความเคลื่อนไหวนะครับการลงพื้นที่หาเสียงของคณะก้าวหน้ากันหน่อยเมื่อวานนี้มันมีจุดสำคัญจุดหนึ่งนะครับแกนนำเนี่ยไปกันทั้งสามคนเลยนะทั้งคุณธนาธรคุณปิยบุตรแล้วก็คุณช่อนะครับภาพที่เห็นนะฮะเกิดขึ้นนะครับที่บริเวณเวทีปราศัยใหญ่ที่ทิวลิปสแควร์สแควร์นะครับจังหวัดสมุทรสาคร คือเมื่อวานนี้คณะก้าวหน้านะครับก็ไปช่วยผู้สมัครอบจสอบชของคณะก้าวหน้าสมุทรสาครเนี่ยหาเสียงนั่นก็คือนายอวยชัยจาตุรพันธ์นะครับผู้สมัครนายกอบจสมุทรสาครขณะที่นายปิยบุตรขึ้นปราศัยนั้นปรากฏว่ามีกลุ่มคนสวมเสื้อสีเหลืองนะฮะตั้งขบวนป่วนเวทีหาเสียงเลือกตั้งที่บริเวณฝั่งตรงกันข้ามพร้อมเปิดเพลงหนักแผ่นดินดังสนั่นแล้วก็ขู่นะฮะว่าหากนายธนาธรนายปิยบุตรและนางสาวพรรณิกาขึ้นเวทีปราศัยคืนนี้จะข้ามฝั่งถนนมายังเวทีปราศัย นายอวยชัยจตุรพันธ์นะครับผู้สมัครนายกอบจสมุทรสาครก็บอกว่าจากการที่ตนร่วมสังเกตการพร้อมตั้งเวทีปราศัยที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ยเห็นได้ว่ากลุ่มผู้มาประท้วงเริ่มมารวมตัวกันประมาณตั้งแต่หกโมงเย็นโดยปกติเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยตนหาเสียงมาเนี่ยไม่เคยพบการต่อต้านลักษณะเช่นนี้แต่เมื่อมีข่าวว่าแกนนำจากส่วนกลางเนี่ยจะเดินทางมาที่นี่ก็เป็นที่น่าสงสัยว่าเหตุใดถึงมีกลุ่มคนดังกล่าวมาก่อความวุ่นวายภาพที่เห็นก็คือว่าพอหลังจากที่มีกลุ่มคนใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ยมาตั้ง รถนะครับเปิดเครื่องเสียงฝั่งตรงข้ามคุณช่อพรรณิกาก็เลยมีการไลฟ์สดเหมือนกันนะฮะแล้วก็เดินออกมาจากบริเวณฐานที่ตั้งของเวทีหาเสียงนะครับที่อยู่ใกล้กันแล้วก็มีการมาพูดคุยกับทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยว่าขอให้ช่วยปฏิบัติให้ความเป็นธรรมหน่อยเพราะว่าการกระทำลักษณะเช่นนี้เหมือนเป็นการขัดขวางในการที่มาหาเสียงหรือว่าการปราศัยนั่นเองคือคุณช่อเนี่ยบอกว่าหากบอกว่าเอาเขามาตั้งแบบนี้เนี่ยเป็นการใช้สิทธิ์ของตัวเองก็จริงแต่ว่าการเปิดเพลงเสียงดังแบบนี้เนี่ยมันคือการละเมิดสิทธิผู้อื่นแล้วก็เข้าข่ายขัดขวางการหาเสียงอย่างชัดเจนตนจะแจ้งความดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดโดยไม่ขอมีการเจรจาจากนั้นเนี่ยแหละครับทางด้านคุณช่อเองก็เดินไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาดูแลความปลอดภัยนะครับตำรวจก็บอกว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายก็พยายามที่จะเจรจาให้ทั้งสองฝ่ายนั้นก็อยู่กันคนละโซนไปแล้วก็ทำกิจกรรมกันตามสิทธิ์เจ้าหน้าที่เนี่ยคงไม่มีอำนาจไปห้ามใครได้นางสาวพานิกาก็บอกว่ากรณีนี้เป็นความผิดซึ่งหน้าเช่นระดับเสียงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกินเดซิเบลที่กำหนดไหมมีการขู่คุกคามจึงขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยตรวจสอบว่ามีการขออนุญาตใช้เครื่องขยายเสียงแล้วหรือไม่แต่ว่าตำรวจก็บอกว่าเอาจริงๆเนี่ยเรื่องของ เดซิเบลที่กฎหมายกำหนดเนี่ยก็ไม่มีเครื่องวัดที่ชัดเจนติดมือไปด้วยมันก็เลยไม่รู้ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเกินจริงหรือไม่นะครับคุณช่อก็ทิ้งท้ายบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ชอบพวกเราเนี่ยก็ขอให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็คือไม่ต้องเลือกคณะก้าวหน้าใช้สิทธิ์ตามกระบวนการประชาธิปไตยซะการกระทำเช่นนี้มันไม่ใช่เหตุปกติและก็ไม่ควรเกิดขึ้นอีกนี่คือความเคลื่อนไหวเมื่อวานนี้นะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ